เพราะฉะนั้นบุญญานิธิเนี่ยนะ บุญนิธิคือที่ฝังไว้แล้วดีเดียวเนี่ย อำนวยผลที่น่าปรารถนาทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ปรารถนานักซึ่งอิทธผลใดๆอิทธผลทั้งหมดนั้นๆอันบุคคลย่อมได้ด้วยบุญญานิธินี้ คืออาศัยบุญเนี่ยนะสามารถที่จะน้อมไปปรารถนาสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างใดก็สำเร็จใช่ไหมคนมีบุญอยากได้บ้านก็มีบ้านอยากได้รถก็มีรถอยากได้ทรัพย์สมบัติหิวก็ได้กินเป็นต้นแต่คนไม่มีบุญเนี่ยนะ ไม่ได้สักอย่างเลยตรงกันข้ามหมดเลย ไอ้ที่มีก็หาย ไอ้ที่ไม่มีก็หาไม่ได้ถ้าบาปมันให้ผลก็จะลักษณะนั้น บุญนี้ถ้าจะให้ผลในรูปร่างกายให้ยังไงบ้างความเป็นคนมีวรรณะงาม ความมีเสียงเพราะความมีสวดทรงดีความมีรูปสวยความยิ่งใหญ่ ความมีบริวารอิทธผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ด้วยบุญญานิธินี้ความเป็นพระราชาเฉพาะประเทศความเป็นใหญ่คือพระเจ้าจักรพรรดิ สุขของพระเจ้าจักรพรรดิที่น่ารักความเป็นพระราชาแห่งเทวดา ในทิพยนิกายทั้งหลายอิทธิผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ด้วยบุญญานิธินี้ สมบัติของมนุษย์ความยินดีในเทวโลกสมบัติคือพระนิพพานอันใด อิทธิผลทั้งหมดนั้นบุคคลย่อมได้ด้วยบุญญานิธินี้ อิทธิผลนี่แปลว่าอะไร อิทธะนี่แปลว่าน่าปรารถนาอิทธะเนี่ยน่าปรารถนาผลที่น่าปรารถนาว่างั้นเถอะ ผลที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจความที่บุคคลอาศัยสัมปทาคุณเครื่องความถึงพร้อมคือมิตรแล้วนะถ้าหากว่ามีมิตรเป็นต้นเนี่ยแล้วนะถ้าประกอบโดยอุบายที่ชอบ เป็นผู้ชำนาญในวิชาแลวิมุตติอิทธผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ด้วยบุญญานิธินี้ นะคือถ้าหากว่ามีบุญก็จะทำให้ได้พบกัลยาณมิตรใช่ไหมกัลยาณมิตรก็จะแนะนำถึงวิธีที่ประกอบไปด้วยอุบายเป็นชื่อของอะไรอุบาย เป็นชื่อของปัญญาเป็นต้นนั่นเองก็จะชำนาญในวิชาสามในวิมุตติคือเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตตินะก็สามารถที่จะ บรรลุมรรคผลนิพพานได้แต่ความสำเร็จอันนั้นก็อาศัย บุญญานิธินะถ้าไม่มีบุญเก่านี่อย่าหวังเลย เรียกว่ามีสิทธิ์หวังแต่ ไม่เป็นจริงใช่ไหมแต่ก็ความหวังอันนั้นจะสำเร็จได้ก็อาศัยบุญญานิธิว่างั้น ปฏิสัมภิทาวิโมกข์สาวกบารมีปัจเจกโพธิและพุทธภูมิอันใด อิทธผลทั้งหมดนั้นอันบุคคลย่อมได้ด้วยบุญญานิธินี้บุญญสัมปทาคุณเครื่องถึงพร้อมคือบุญนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างใหญ่ยิ่ง เพราะฉะนั้นบัณฑิตผู้มีปัญญาจึงสรรเสริญความเป็นผู้ทำบุญไว้แล